ทำตัวยังไงอะไม่รู้ที่จะวางตัวยังไง ไม่รู้ที่จะแบบ เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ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 เราตอนเนี้ย คือข่าวที่แมทธิวเขาออกมาบอกว่าเขาเป็นโควิด แล้ว มันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราไม่ใช่แค่แมทธิวนะคะ คนอะไรนะนักมวยก็เป็น แล้วก็มีคนผุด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 ขึ้นมาแบบ บอกคนนี้เป็นคน คือตอนนี้มันกลายเป็นว่า แล้วไหนบอกว่าควบคุมได้ แล้วไหนบอกว่ามันเจ็ดสิบคนเท่านั้นที่เป็น คือตอนเนี้ย บ้านจ๋าค่ะ มีความรู้สึกว่าแบบจ๋าไม่รู้สึกถึงความ
ปลอดภัย
เออ จริง ๆ ส่วนตัวแล้วนะ บ้านจ๋าป้องกันอยู่แล้วใส่แมสล้างมือหรืออะไรยังไงก็ตาม แต่พอออกไปข้างนอกอ่ะ
ไม่มีความมั่นใจ
คือก็ยังมีคนก็ยังมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ยังคงแบบว่า ชิล ยังคงแบบไม่ใส่แมสยังคงออกไปเจอผู้คนในที่แออัดยังคงแบบว่า ไปแบบ เที่ยวผับหรือไปคือใช้ชีวิตปกติอะทั้งๆที่จริงๆเชื้อมันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อะอย่างข่าวของกรณีที่แบบในผับที่เจอเชื้อสิบเอ็ดคนนะคะเอาจริงมากข่าวนี้นะบอกแค่ว่าจ๋าได้สาระจากข่าวนี้นะคะแค่รู้ว่ามีคนติดเชื้อจากการไปเที่ยวผับแค่สิบเอ็ดคนแต่จ๋าไม่รู้เลยว่าผับผับนั้นนะคือผับที่ไหนไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันคือที่ไหนอะไรยังไงแล้วสิบเอ็ดคนเนี้ยไปสถานที่ไหนมาบ้างพบเจอผู้คนใครบ้าง คราวนี้กลายเป็นว่าสถานที่ที่เขาไปอ่ะแล้วคนที่เขาเจออ่ะก็ไม่สามารถที่จะระวังตัวเองหรือกักกันตัวเองได้เลยในเมื่อมันเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเชื้อมันก็ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
ขอเถอะ
แล้วบอกว่ามันคือแค่เฟสสองอ่ะ นี่มันเฟสสองจริงๆเหรอจะถามจริง ยังคงบอกว่ามันคือเฟสสองอีกเหรอ มันไม่ใช่เวลาที่จะมากลัวเสียหน้ากันแล้ว มันไม่ใช่ว่าแบบจะกลัวเสียผลประโยชน์หรืออะไรได้แล้วต่อให้คุณไม่แก้ไขปัญหาวันนี้ ในวันหน้าคุณก็ต้องแก้มันอยู่ดี คุณไม่มีทางปิดบังอย่างเงี้ยไปได้ตลอดหรอกถูกปะ ตอนนี้ประชาชนนะคะยังมีคนบางคนที่เขาไม่ได้รู้ข้อมูล คุณบอกว่าให้วางให้ไว้วางใจอ่ะให้เชื่อมั่นให้เชื่อมั่นอะไร ขนาดแมทธิวออกมาบอกว่าตัวเองเป็นโควิดยังโดนขู่เลยว่าผิดพรบคอม สิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องออกมาชื่นชม ว่าเออเป็นตัวอย่างที่ดี
เนี่ย
ออกมายอมรับออกมาให้ความรู้สิว่าโลกนี้มันไม่ใช่โลกที่น่ารังเกียจ
แล้วแมทธิวก็ แมทธิวก็ไปตรวจมาแล้วว่าโควิดนะ
เนี่ย แมทธิวเขาก็ออกมาแล้วเขาเป็นโควิดแล้วยังไงคุณออกมาขอโทษเขาไหมล่ะ ถูกไหม
ทำอย่างนี้แล้วใครจะกล้า
ถูกการที่คุณทำแบบนี้มันทำให้กลายเป็นว่าคนที่เขามีอาการไอหรือว่ามีมีอาการต่างๆเนี่ยเขาไม่กล้าไปตรวจ
เขาต้อง ปิด ไม่กล้าบอกใคร
ถูกพอบอกใครก็กลายเป็นโดนผิดพรบพรบคอม
กลายเป็นโรคน่ารังเกียจไปซะ
ใช่ มันกลายเป็นการการแก้ปัญหาที่ผิดอ่ะคือตอนนี้มันกลายเป็นอะไรไปแล้วอ่ะ ถูกปะ
สร้างความเชื่อใจประชาชนหน่อยมั่นใจหน่อย
ใช่ค่ะและตอนนี้นะจะจะบอกให้ สิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งนะ ประเทศบ้านเราอะประเทศไทยอะ ตรวจพบคนติดเชื้อเจ็ดสิบคน คุณลองคิดดูนะ ประเทศที่เขาเจริญแล้วอะอย่างเกาหลี ญี่ปุ่น ประเทศจีน อเมริกา อิตาลี เขามีเชื้อยอดคนติดเชื้อพุ่งทะยานไปมากกว่าเราอะ มันเป็นเพราะว่าบ้านเราอะจัดการดี หรือมันเป็นเพราะบ้านเราอะไม่มีใครมีเงินไปตรวจ ถูกไหม
ค่าตรวจเจ็ดพัน
ถูก พวกจะใครบอกเจ็ดพันเก้าพัน พวกจ๋านะ มีน้ำมูก จิตตกเลยค่ะ จะไปตรวจ มีน้ำมูกและมีอาการไอ เฮ้ย ไม่ได้ เราต้องไปตรวจ พอเราไปถามตรวจ คุณเชื่อไหม ค่าตรวจเป็นหมื่น ขนาดตัวจ๋าเองอ่ะจ๋ามีตังค์จ๋ามีรู้สึกว่ามันแพงเลยเอาจริง แล้วคุณลองคิดดูว่าคนที่เขาไม่มีตังค์อ่ะ คนที่เขาไม่มีกำลังทรัพย์อ่ะ บางคนน่ะป่วยอ่ะ อย่าว่าแต่แบบจะไปตรวจโควิดเป็นหมื่นเลย ไปหาหมออ่ะ หลักร้อยหลักพันยังไม่มีเลย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเอาจริงๆป่ะ เรื่องนี้นะคะจ๋าบอกเลยว่าจ๋าไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะ ลบเรื่องการเมืองออกไปก่อน ตอนนี้มันคือการแก้ปัญหาไวรัสระดับโลกแล้ว กรมอนามัยโลกนะคะ บอกว่าไวรัสโควิดมันคือเชื้อระบาดระดับโลกแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วไทยต้อง active มากกว่านี้แล้ว คุณต้องรอให้ยอดผู้ยอดผู้ เชื้อมันกระจายไปเป็นหมื่นก่อนเนาะถูกปะ เอาจริงปะ เอางบอะที่จะแจกประชาชนอะ
ไปตั้งวอลลุ่ม
คนละสองพันบาทนั้นอะงบตั้งกี่แสนล้าน คุณเอามาทำเลย เขาเรียกว่าอะไรนะวอลลุ่ม
อืม
หรือศูนย์ศูนย์สาธารณสุขอะไรสำหรับตรวจโดยเฉพาะเลย
กักกันเลย
แบ่งเลยทำเลย